สวัสดีครับ สวัสดีเอฟท่าน สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับเพราะผมไปตามเคย นายหมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านนะครับผมนะ วันนี้ผมมีรถยนต์เข้าใหม่นะครับผมอัปเดตรถกระบะสีใหม่เนาะนะ ฟ้าสดใสนะสีฟ้าสดใสนะครับเป็นเจ้า ISUZU Dmax SLX 2.5 นะครับผมนะ 2.5 SLX นะครับผมนะตัวนี้จะเป็น D-Max หน้าย้อยนะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์ 2005 เทอร์โบนะครับผมตัวนี้ไม่ใช่เครื่อง common rail นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2005 เทอร์โบเป็นปี 2005 หรือปี 48 นะครับนะปี 48 นะครับผมโฉมนี้มันจะมี 2 เครื่องยนต์นะครับมันมีเครื่องยนต์ 4JA1 ที่เป็นเทอร์โบ direct แล้วก็มีเครื่องยนต์ที่เป็น common rail DDI นะครับผมนะมี 2 เครื่องยนต์นะครับคันนี้ฟ้าสดใสสีสวยมากครับผมคันนี้สีสวย body เดิมนะครับผมนะนี่สีสวยบอกเลยว่าจอใส่แดดนี่สีโคตรสวยเลยนะครับคันนี้สีแท้นะครับสีแท้จากโรงงานเลยสีนี้นะครับผมนะนี่ให้ดูครับ นี่สีแท้สีเดิมจากโรงงานนะครับผม เนี่ยหน้าเดิมท้ายเดิมเลยนะครับนี่สีเงาเงาเลยนี่ สีเงาสีสวยมากนะครับคันนี้นี่ สีเงาเงาเลยนะครับผม มาดูข้างนี้ข้างนี้ข้างดูใส่แดดยิ่งสวยนะครับผมนะ นี่มีหนามีบางบ้างแต่ว่าโดยรวมรถ body เดิมนะครับนะ รถ body เดิมนะครับผมเนี่ยราคาหลักแสนกว่าบาทนะครับผมนะแต่ว่าในสภาพโคตรสวยเลยให้ดูครับสี เนี่ยสีเรื่องความเงาบอกเลยว่าเงาตาแตกแน่นอนนะครับเหลื่อมมากๆนะครับผมนะเหลื่อมๆฉ่ำๆเลยเริ่มเงาฉ่ำๆเลยนะครับนี่สีนี่ครับ นี่สีสวยนะครับนี่ นะครับสีสันสวยๆเงาๆเลยนะครับ ยางดีสี่เส้นนะครับผมนะนี่เห็นดูครับยางดีสี่เส้นยางหนวกหนาๆเลย นะครับแม็กแท้จากโรงงานครับนี่ยางดีสี่เส้น นะครับแชสซี body คันนี้สวยนะครับบอกเลย เนี่ยภาษีเต็มปี69นะครับนะ11 มีนา269นะครับภาษีเต็มปี69ต่อให้เรียบร้อยแล้ว นะครับนะนี่ ให้ดูครับนี่ทรงรถ เนี่ยทรงก็ยังสวยๆดีๆเลยนะครับนี่ ทรงก็ยังสีสันสวยนะครับสีแบบมีประกายมากฟ้าสดใส ไปดูเรื่องคัสซีหนึ่ง แชสซี body โอเคนะครับนี่ แชสซีคันซีสวยนะครับเนี่ย สวยแบบมีเสน่ห์ของรถอีสานนะไปประมาณนี้แหละ นะครับนี่คันซีเดิมนะครับเจ้าของเดิมดูแลรถดีนะ แล้วคันซีเดิมให้ดูอุโมงค์เกียร์ อุโมงค์เกียร์ไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับนี่ ยางดีสี่เส้นนะครับแต่คงตะเข็บชายขอบล่างยังเดิมเลย นะครับผมอ่ะ ไปดูภายในของขับกันบ้างครับผม ตัวนี้รุ่นพิเศษก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมนี่เคยเป็นกระจกไฟฟ้านี่ มันจะมี2เครื่องยนต์นะครับรุ่นนี้มันมีเครื่องยนต์ที่เป็น D-Max ที่เป็น common rail แล้วก็เครื่องยนต์ที่มันเป็นเทอร์โบ แบบ DI แบบ Direct นะครับผมนะ นี่ตัวนี้กำมะหยี่นะครับเบาะหุ้มหนังเรียบร้อยเลยเบาะสวยนะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ นะครับ เบาะสวยนะครับนี่ D-Max คอนโซลสวยเลย ไม่แตกไม่ร้าวนะครับคอนโซลสวยเลย มีจอให้เรียบร้อยนะครับคันนี้มีจอเครื่องเสียงให้ แล้วก็คันนี้เนี่ย สมุด book service ยังมีจากโรงงานนะครับสมุด book service เดิมเดี๋ยวเปิดให้ดู นะครับนี่หายากนะครับเนี่ย สมุด book service มีครบ นี่เห็นไหมครับนี่รุ่นนี้มันจะเป็นเครื่องยนต์มันจะมี2เครื่องมันเป็นเครื่องยนต์ i-Tech กับเครื่องยนต์เทอร์โบ นะครับสมุด book service เดิมจากบริษัท ตีเพชรอีซูซุเลยนะครับผม เนี่ยโอเคนะครับนี่สมุด book service มีครบนี่ ให้ดูครับผ้าเพดานต่างๆสวยนะครับคันนี้นี่ให้ดู cab ด้านหลัง cab คือภายในสวยนะครับนี่ภายในสวยกิ๊บเลย ให้ดูเรื่องตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับนี่ ตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับผมเดี๋ยวเห็นไหมครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิมนะครับ body เดิมนะครับคันนี้ D-Max รุ่นนี้ body เดิม D-Max หารถเดิมนี่หายากนะครับผมบอกเลย <laughs> ส่วนใหญ่จะเจอแต่รถแต่งแต่คันนี้เดิมมาก นี่เดิมๆนะครับนี่ เดิมตะเข็บเดิมนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมทุกตัว นะครับผมเดี๋ยวเก็บเม็ดอาร์คกันแป๊บนึง ครับนี่ เนี่ยน็อตแก้มข้างก็ไม่มีการขยับเลยนะครับเห็นไหม เห็นไหมนี่น็อตแก้มข้างก็ไม่มีการขยับเลยนะครับนี่ น็อตเดิมนะครับนี่ สีกรอบประตูต่างๆยังเดิมอยู่เลยนะครับ นี่ marking เดิมจากโรงงานนะครับ เนี่ยโอเคนะครับรถเดิมทั้งคันเลย นี่มีหนามมีบางบ้างแต่ด้านหลังยังเดิมๆนี่สติ๊กเกอร์ดีไหม ยางดีสี่เส้นนะครับเลยคัสซีโอเคเลย นี่คัสซียังสวยอยู่เลยนะครับนี่อยากให้ดูพื้นหลังคาหลังคาก็ยังสวยๆแจ่มๆนะครับผม นี่ให้ดูครับเหลี่ยมสัน ตรงนะหารถกระบะแบบว่าราคาหลักแสนไว้ใช้งานแบบ อยากได้ราคาดีกว่าหลักหมื่นสภาพที่ดีกว่าหลักหมื่นก็คันเนี้ยบอกเลยโคตรคุ้ม นะครับผมสภาพดีแน่นอนคุ้มค่าแน่นอนดีสีเงาไม่เงานี่ จะเห็นเงาผมเลยนะครับจะเห็นตัวผมเลยสีเงามากเงาตาแตกแน่นอน นะครับตัวนี้เป็นเครื่อง DI นะครับผม เครื่องเกียร์ดีมากนะครับคันนี้นี่ นะ เนี่ยเสาตะเข็บเดิมนะครับผม เสาตะเข็บได้เดิม เนี่ยเสาตะเข็บได้เดิมนะครับ นะให้ดูพื้นกระบะ พื้นไม่ผุเลยนะครับ พื้นไม่ผุไม่พังไม่ก่อนเลยนะครับ พื้นเดิมตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนะครับ นี่ตะเข็บเม็ดอาร์คได้เดิม ให้ดูเรื่องแชสซีนิดนึง พื้นกระบะด้านล่างนะยางอะไหล่มีมาให้ครับ พื้นกระบะด้านล่างโอเคนะครับพื้นไม่ผุไม่พังไม่ก่อนแน่นอนครับนี่ ยางอะไหล่มีมาให้ครับผมนี่ คัสซีหายห่วงนะครับคัสซีเดิม นี่คัสซีเดิมครับนี่ คัสซีเดิมมาให้ดูครับทรงรถด้านนี้ นี่ทรงรถเขาก็ สวยนะครับสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าแปซิฟิกนี่สีสวยนะครับสีนี้ นี่ครับนี่ ฟ้านี่สวยนะครับผมนี่ สีฟ้านี่สวยให้ดูยางก็ยังดีสีเส้น คันซีอะไรนี่หายห่วงเลยนะครับนี่ ให้ดูครับแต่คงตะเข็บเดิมคันซีหายห่วง นี่ฮะคันซีสวยนะครับ นี่คันซีสวยเลย อ่ะยางดีสี่เส้นยางเส้นหน้ายังดีๆเลยนะครับ ยางเส้นหน้ายังดอกหนาเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูกันบ้างครับ นี่ ตอนนี้ก็จะไฟฟ้านะครับระบบไฟฟ้าหมดเลยกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกระบบ นะครับไม่มีอะไรเสียแล้วก็ให้ดูครับ น็อตแก้มข้างก็ยังเดิมๆนะครับนี่ น็อตแก้มข้างยังเดิมๆเนี่ยแต่โครงตะเข็บเป็นอาร์คก็ ยังอยู่ครบนะครับ นี่ ตะเข็บเป็นอาร์คอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับ นี่ครับนี่ตะเข็บเป็นอาร์คเดิมนะครับ ตะเข็บเป็นอาร์คเดิม ตะเข็บเป็นอาร์คได้เดิม เนี่ยติ๊กเกอร์เดิมยังอยู่เลย ติ๊กเกอร์เติมลมยางอยู่ครบนะครับเนี่ย น็อตเดิมนะอ่ะไปเราดูกันบ้างครับ ติดง่ายนะครับคันนี้ติดง่ายมาก วงพวงมาลัยก็ยังสวยเลยนะครับเนี่ย วงพวงมาลัยก็ยังงามนะครับผมยังงามยังสวยกิ๊บอยู่ครับ เนี่ยเปิดแอร์กันนะครับแอร์ร้อนมาก เครื่องเสียงนี่มีฟังนะครับผมบลูทูธ FM ได้หมดเลย เนี่ยเครื่องเสียงเป็นจอสัมผัสนะครับเนี่ย จอสัมผัสนี่ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ทุกระบบ เนี่ยไมล์170,000นะครับคันนี้ไมล์เพียง170,000เรือนไมล์ใช้งานได้ครบทุกเกรดนะครับแอร์ เย็นสมบูรณ์แน่นอนครับผมแอร์เย็นฉ่ำๆเลย เบรกมือก็ใช้งานได้นะครับเบรกมือใช้งานได้ นำสวิตช์ไฟต่างๆใช้งานได้ครบทุกระบบนะครับไม่มีอะไรเสีย นะครับนี่สวยนะครับภายในแผงสวยเลย เรือนไมล์เนี่ยสมบูรณ์นะครับคันนี้ระบบรถสมบูรณ์มากเดี๋ยวเครื่องให้ดู โอเคครับกระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้นะครับ เนี่ยกระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้นะครับ เห็นไหมกระจกไฟฟ้าก็ใช้งานได้นะครับนี่วงพวงมาลัยสวยมากคันนี้ อาจจะลอกรุ่นตามกาลเวลานะแต่ว่าวงเนี่ยไม่แตกเลย วงพวงมาลัยยังสวยกิ๊บอยู่เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันบ้างครับผม Signature คันนี้ห้องเครื่องนะครับ Signature กันบ้างเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์2005เทอร์โบนะครับ Direct นะครับ 4JA1 ฝาทองนะครับ เครื่องยนต์นี้ใช้แต่ดราก้อนนะครับจนถึง D-Max ตัวนี้แหละนะครับผมใช้รุ่นยิงใช้อยู่ใช้ดีนะครับ อึดทนประหยัดน้ำมันนะครับอึดทึดทนประหยัดน้ำมันนะครับโดยต้องเครื่องยนต์ 4JA1 นะครับ ปั๊มสายครับเครื่องยนต์ตัวนี้ถ้าไม่ชอบเครื่องยนต์ i-Tech ตัวเขามาเร็วนะเครื่องยนต์ตัวนี้บอกเลยว่า ปัญหาจุกจิกน้อยมากนะครับผมนะนี่เมื่อการ service ก็ถูกนะครับผม เดี๋ยวดูหม้อน้ำกันหน่อย น้ำก็นิ่งๆนะครับน้ำไม่ดันแน่นอน น้ำนิ่งนะครับน้ำไม่ดันแน่นอนเครื่องแห้งมากคันนี้ห้องเครื่องสวยกิ๊บนะครับ คันนี้สวยๆนะครับผมเทอร์โบไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มครับ เห็นไหมครับนี่แป๊บวาล์วต่างๆเห็นไหมครับนี่ แป๊บวาล์วไม่รั่วไม่ซึมไม่เยิ้มครับมาแห้งๆเลยครับคันนี้ ฝาวาล์วสวยมากคันนี้ฝาเครื่องยังสวยเลย นะครับ ฝาเครื่องยังสวยให้ดูกันบ้างครับ ไม่พ่นไม่ไอแน่นอนครับนี่เห็นไหม ขับบนร้อนก็ไม่พ่นไม่ไอไม่ดันนะครับคันนี้ เครื่องดีกำลังอัดดีนะครับคันนี้เห็นไหมครับนี่ เดี๋ยวให้ดูนี่พวงมาลัย power นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัย power แท้โรงงานครับตัวนี้ แท้โรงงานเห็นไหมครับน็อตแก้มข้างก็ยังไม่เคยมีการขันเลย น็อตแก้มข้างไม่มีการขยับนะครับ น็อตแก้มข้างไม่มีการขยับตะเข็บเดิมนะครับ คานหน้าเดิมเลยนะครับนี่ลายน้ำมันอยู่ครบเลยตะเข็บเม็ดอาร์คตัวนี้ เพจเดิมนะครับเพจเดิมจากโรงงานนะครับ เนี่ยแบบเครื่อง CJA1 นะครับเพจเดิมหมุดดำแท้จากโรงงานนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ เพจเดิมอยู่ครบนะครับจากโรงงานคานหน้าเดิมนะครับซีดเลย คานหน้าเดิมกิ๊บเลยนะครับ คานหน้าเดิมๆเลย สภาพฝากระโปรงเดิมนะครับผมเนี่ย ตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับน็อตไม่มีการขยับนะครับผม นี่เดิมเลยนะลายน้ำตรงนี้ก็ยังเดิมเลย เนี่ยน็อตไม่มีการขยับนะครับ น็อตแก้มยังเดิมเลย หน้าเดิมท้ายเดิมครับคันนี้ หน้าเดิมท้ายเดิมรถสวยมาก ดูตะเข็บเดิมเนื้อในเดิมนะครับ น็อตอาจจะขยับบ้างนะครับตามกาลเวลาแต่ว่าฝากระโปรงก็ยังเดิมๆฝากระโปรงชิ้นเดิมนะครับผม สติ๊กเกอร์เดิมมันอยู่ครบนะครับนะเรียกเครื่องให้ดูก่อนแป๊บนึงเครื่องนี้ปั๊มสายครับคันนี้ โอเคนะครับเครื่องเสียงเพราะนะครับเสียงไม่เขกไม่เลยเสียงอีสุเพราะอยู่แล้ว นี่เครื่องก็ไม่ควันไม่ไอไม่พ่นนะครับ ให้ดูครับเครื่องแห้งเลย ท้ายเครื่องแห้งๆเลยนะครับ เครื่องเพาะครับคนนี้สภาพพร้อมใช้งานครับผมในราคาเปิดราคาเลยนะครับ ราคาเพียง 155,000 บาทนะครับนะย้ำราคาใหม่ครั้งหนึ่งครับราคาเพียง 155,000 บาทนะครับผมราคานี้ขายเงินสดอย่างเดียวนะครับ 155,000 บาทนะครับผมขายสดอย่างเดียวต่อรองกันได้นะครับผมนะสนใจติดต่อเบอร์โทร 081 729 3431 นะครับนะย้ำใหม่ครั้งหนึ่งครับ 081 729 3431 นะครับเสียเก่งของเราติดต่อมาได้นะครับนะซื้อไปนะครับเดี๋ยวเราดูแลเรื่องการโอนให้ นะครับไม่ได้เป็นครบพร้อมโอนนะครับผมนะเราเริ่มดูแลเรื่องการโอนให้นะครับผมนะโอนเข้าชื่อลูกค้าให้มีบริการจัดส่งนะครับนะไกลมีบริการจะส่งขึ้นเทรลเลอร์ได้นะครับนะลงกรุงเทพได้นะครับนะถ้ารับไปกรุงเทพก็ได้นะครับเราบริการจะส่งขึ้นเทรลเลอร์ได้นะครับผมนะอ่ะ
เดี๋ยวมาทดสอบ
เดี๋ยวขับเจ้า Isuzu D-Max กันบ้างครับผมขับมาผมบอกเลยว่าแอร์หนาวหนาวครับผมแอร์เย็นจนหนาวครับผมจนฮดมดไม่ยังก็ได้ นอนช่วงล่างก็นิ่มครับพอนี้ช่วงล่างขี่ดีขี่คักครับ เกียร์2ครับ เกียร์3ครับเนี่ย ปกติรถคันนี้มันจะอืดนะครับวิ่งแล้วมันจะอืด แต่คันนี้วิ่งดีนะครับผม เกียร์4ครับ นี่ เราความเร็วเลื่อนไมล์ทุกอย่างใช้งานในปกตินะครับความร้อนขึ้นกลางตลอดระบบวาล์วน้ำสมบูรณ์นะครับ คันนี้นี่ เกียร์5ครับ นี่ เกียร์5นะครับ วิ่งดีมากจวดจ้านนะครับตอนนี้ขับ80แล้วช่วงล่างก็ยังดีๆนะครับปล่อยขับได้ครับช่วงล่างดี คือซื้อไปคันนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยพร้อมขับได้เลยนะครับผมเติมน้ำมันแล้วขับได้อย่างเดียวเลย นะครับพร้อมใช้งานนะครับ นี่ ถึงหน้าร้านเราแล้วนะครับผมนี่ถนนเส้นนครพนมท่าพนมนะครับถนนชยางกูลนะครับผม ถ้าลงมาจากตัวในเมืองนครพนมก็จะเห็นร้านผมแบบนี้เลยนะครับทางลงไปธาตุ โอเคครับผม ถึงร้านเราแล้วนะครับ ถึงร้านเราแล้วนะครับผม นี่ ช่วงล่างดีนะครับผม นี่กระจกไฟฟ้าใช้งานนี่ครบทุกระบบนะครับนี่ โอเคนะครับผมฝากร้านเรานิดนึงนะครับไม่รู้เห็นร้านเราเปล่าแดดมันแยงตานะครับผม ฝากร้านเรานิดนึงนะครับร้าน เก่งรถบ้านนะครับนะร้านตั้งอยู่ที่ตำบลดงขวาง อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะครับย้ำใหม่อีกครั้งหนึ่งครับตำบลดงขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม นะครับร้านติดกับถนนใหญ่ครับถนนเส้น นครพนม ท่าพนมหรือชยางกูล212นะครับผมผู้ใดแวะกายทางมาก็แวะมาเจิดมาเบิ่งมาชมกันได้นะครับไม่ซื้อไม่หาว่ากันนะครับยินดีให้บริการนะครับผมคันนี้ยินดีให้บริการนะครับร้านเรามี Google Map ด้วยนะครับพิมพ์สื่อคำหาใน Google Map ว่าร้าน เก่งรถบ้านคาร์เซ็นเตอร์แล้วมาตามไปที่ใน Google Map ได้เลยนะครับผมมาตามเส้นทางใน GPS ก็ได้ นะผมรับรองว่ามาถูกแน่นอนนะครับผมไม่มีหลงแน่นอน นะครับผมร้านเราอยู่ห่างจากตัวในเมืองนครพนมก็21 22 โลนะครับพับไปทางท่าพนมก็30 โลนะครับผมนะครับไปอำเภอท่าพนมแวะพระธาตุพนมก็30 โลนะครับบกไกลบกไกลเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดแวะไกลทางมาก็แวะมาเจิดมาเบิ่งมาชมกันได้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับผม เดี๋ยวมากราบมารถปิดกระจกกันไปหนึ่ง <laughs> ครับพอชอบคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง YouTube นายหมูกี้รีวิว by เก่งรถบ้านให้ได้เด้อครับเด้อเพื่อจะว่าคลิปใหม่ของนายหมูกี้รีวิวทางร้านเก่งรถบ้านคาร์เซ็นเตอร์คลิปใหม่เข้ามาเอานะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมไปด้วยครับเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ ขอบคุณ FC หลายเลยครับเด้อนะครับที่เราชมฟังจนจบเนาะครับเนาะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ